นี่ค่ะ
เมื่อ ประกอบกับโครงการได้นำความรู้ความสามารถไปใช้แต่ในทางที่สร้างสรรค์
ซึมเร็วมาก ซึมเร็วมากเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ
ที่เป็นประโยชน์แท้แก่เพื่อนมนุษย์และสังคมส่วนรวม จึงขอให้บัณฑิตทุกคนมั่นคงในความใฝ่ดี มุ่งดี มุ่งเจริญไม่เสื่อมคลาย
ทาหน้าทาตัวก็ได้ค่ะทาผิวได้
จะได้สามารถสร้างความสุขความเจริญให้แก่ชีวิต
หอมด้วยค่ะ
รวมทั้งความก้าวหน้ารุ่งเรืองให้แก่สังคมและประเทศชาติได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
หอมมากๆเลย แถมช้อนด้วยนะคะมีช้อนตักค่ะ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มและงานวันดินโลกปี 2566
นี่ค่ะ มีช้อนตักด้วยนะคะ เจลยังใสเลย เห็นไหมคะ
วันนี้ที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี
นี่ <laughs> น่ากินเหมือนขนม ขอบคุณนะคะ
ประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษา
ขอบคุณ 4,800 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม
ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าสั่งซื้อได้นะคะ
และงานวันดินโลกปี 2566 ภายใต้แนวคิดผืนป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้าง
อุ๊ย จะได้
ซึ่งสำนักงานกปร.
<laughs> ถูกมาก 27 บาทโอ้ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ร่วมกับจังหวัดราชบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ถึง 7 มกราคม 2567
ขอบคุณคุณอ๊อฟสวนปันรักนะคะขอบคุณมากค่ะที่สั่งซื้อสินค้าให้
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขอบคุณมากค่ะ
และสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
<laughs> ราคาไม่แพงนะคะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะขอบคุณมากค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ขอบคุณเพชร 5 เม็ด ขอบคุณของขวัญ2 ชิ้นนะคะ
โอกาสพระมหากรุณาธิคุณ
ขอบคุณที่สั่งซื้อสินค้าให้นะคะ 3 ชิ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ
ที่ได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อปี 2568ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการศึกษาวิธีการปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมโทรม
ถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ
ให้สามารถเพาะปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ปัจจุบันได้ขยายผลองค์ความรู้ไปสู่เกษตรกรและประชาชนกว่า
นี่นะคะ
6,000 ครัวเรือนให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคง
สั่งซื้อสินค้าได้นะคะ
พัฒนาและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนความสมบูรณ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านการเกษตรที่สำคัญ
คุณตาทานข้าวอิ่มแล้วทานยา
โดยในปีนี้ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยแห่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประเภทแหล่งท่องเที่ย้ว
กินยาแล้วใช่ไหมพ่อโอ้ยเก่งจังเลย โอ ยคุณตาเก่งจัง
ประเภทแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้และประเภทการท่องเที่ยวทางด้านการเพื่อความยั่งยืน
ขอบคุณ 5,100 ไลค์นะคะ คุณตาทานยาแล้ว
องคมนตรีเป็นประธานเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คุณยาย เป็นพรีเซนเตอร์สาวสวย <laughs> พรีเซนเตอร์หมวกสาวสวย
วันนี้นายจรัญ ธาดากรรมสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง
ขอบคุณนะคะ
และพลเอกกมนพ ครุฑดิองคมนตรี
ขอบคุณที่อยู
ประธานกรรมการบริหาร
่
เป็นประธานเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่เข้าร่วมชมทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้าร่วมชมให้กำลังใจคุณตานะคะ
ซึ่งแต่เดิมเป็นทั้งร้านจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์
ขอบคุณมากค่ะ
รวมถึงสำนักงานและหน่วยคัดบรรจุ ผลผลิตที่รับช่วงผลผลิตจากสวนผลิตผลโครงการหลวงเชียงใหม่
คุณตาทานข้าวอิ่มแล้วมีกำลังใจเยอะแยะเลย
จัดไปยังร้านค้าโรงแรมร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆในกรุงเทพมหานคร
ขอบคุณค่ะ
โดยเป็นร้านสาขาแรกที่จำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์โครงการหลวง
ขอบคุณ ถ้ามีผู้ติดตามใหม่
ตั้งขึ้นมากว่า 36 ปี
ถ้ามีผู้ติดตามใหม่จะติดตามกลับนะคะ
มูลนิธิมูลนิธิโครงการหลวงได้นำผลิตผลสดและผลิตภัณฑ์แปรรูปของเกษตรกร
หลังลงไลฟ์แล้วขอบคุณมากนะคะ
จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงดอยแตอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
สวัสดีค่ะ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด
ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะคงทานกันแล้วเนาะ 2 ทุ่มแล้ว
แนวทางพระราชทานในการพัฒนาพื้นที่สูง
พ่อจ๋าหยอดตาหลอดใสไหม
สร้างคุณภาพชีวิตแก่เกษตรกร ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
เนาะ หลอดใสที่ก่อนนอนน่ะ
เปลี่ยนจากความยากจน การปลูกพืชด้วยวิธีที่ทำลายสิ่งแวดล้อม
นะ นะ
มาเป็นการส่งเสริมเพื่อเศรษฐกิจสีขาว
เดี๋ยวจะหยอดตาให้พ่อนะคะ
ภายใต้ระบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้แก่ ผักกาดกวางตุ้ง เบบี้ฮ่องเต้ กะหล่ำปลี โอกลีฟ ฟักทอง เสาวรส เรดฟรุตเบอร์รี่รวมทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปได้แก่
พ่อดูหน้าหน่อย
เยลลี่ เสาวรส เสาวรสปี๊ดจ๊าด เสาวรสกึ่งแห้ง ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากแนวทางพระราชทานในการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตแก่ประชาชน ทั้งบนพื้นที่สูง นำมาสู่การสร้างประโยชน์แก่ชาวเราในกรุงเทพ นอกจากผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆของโครงการหลวงแล้ว ภายในร้านยังมีผลิตภัณฑ์ดอยคำ ดอยตุง โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา และโครงการอื่นๆ ตลอดจนมีพื้นที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่มต่างๆ จากวัตถุดิบโครงการหลวง
อ่ะจะหยอดแล้วนะแงน
ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
อันนี้เป็นของรอบก่อนนอนนะ นะ
ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
เอาลืมตา เอียงซ้ายเอียงขวา
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบ.